สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้นะคะโบจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปักชำกิ่ง เทียนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทียนกุหลาบนะคะ สีแดงสวยมากเลยค่ะ หลายคนก็บางทีก็อยากจะปลูกนะคะ อาจจะเก็บเมล็ดไปจะถอนไปนะคะ แต่วันนี้ b bow ก็จะมีวิธีปักชำกิ่งนะคะ โดยที่เราก็สามารถเด็ดกิ่งไปสามารถปักชำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปักชำกันนะคะ เราก็เลือกนะคะ จะเป็นเทียนสีหรือเทียนบ้านก็ได้นะคะ แต่นี้เดี๋ยว บีโบจะตัดเทียนบ้านด้วยนะคะ เพราะเทียนกุหลาบดอกสวยค่ะ ยังไม่ตัดนะคะ เราก็เลือกตรงที่มี ข้อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดใต้ข้อไปค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปชำได้ทั้งดอกเลยค่ะ เดี๋ยว เราก็ตัดสีขาวไปด้วยนะคะ อีกนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาสองกิ่งนี้นะคะ ไปตัดแต่งแล้วก็ ปักชำในน้ำกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตัดแต่งกิ่งตรงที่ใกล้ๆโคนนี้ออกนะคะ นี่ก็ไว้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถชำไว้ทั้งกิ่งได้เลยนะคะ สีขาวก็ใช้เหมือนกันนะคะ ตัดตรงที่เป็น เมล็ดหรือก้านออกนะคะ พอที่จะเสียบลงในน้ำได้นะคะ ให้ มีความสูงพอประมาณนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ สามารถนำไปชำได้เลยค่ะ เราก็จะใช้หลักการเดียวกันนะคะ เราอาจจะใช้เป็นขวดพลาสติกหรือขวดแก้วก็ได้นะคะ ที่ใสๆสามารถมองเห็นการงอกรากของเขาได้นะคะ น้ำก็ไม่เยอะนะคะ เอาแค่พอท่วมให้รากงอกนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะเนี่ย น้องเขาก็จะเน่าได้นะคะ ตัวนี้เราก็แช่ไว้เลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ไม่ควรให้น้องเขามีการโยกนะคะสำหรับตัวต้นเทียนเองนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ เหมาะมากเลยนะสำหรับใครที่ต้องการ ได้กิ่งพันธุ์ใหม่ๆ แบบรวดเร็วโดยไม่ต้องรอการเพาะเมล็ดนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ แล้วก็นี่ก็นะคะ ที่วีโบใส่ชำไว้นะคะ จะถอดมาให้ดูนะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยก็ สามารถงอกรากได้หมดนะคะ อันนี้ก็เป็นกิ่งเล็กๆหักๆนะคะ แช่ไว้ก็งอกรากค่ะ นี่สองต้นนี้ก็อาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็ รากเยอะอยู่ค่ะ แช่ไว้เนี่ยประมาณสัก 4-5 วันนะรากก็จะเดินแล้วนะ ยิ่งพออาทิตย์กว่าเนี่ยคือเดินปลูกได้แล้ว ส่วนต้นนี้ก็นี่เห็นไหมคะ รากเขาจะออกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็เราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะคะ กิ่งพวกนี้ก็คือกิ่งที่มันหักนะ กิ่งที่มันหักแล้วก็มันหลุดจากต้นโบก็เอามาแช่ไว้นะคะ เผื่อมันออกราก เพราะว่ามันเป็นตัวนี้เป็นเทียนซ้อนนะคะ จะเป็นสีขาว สีม่วง แล้วก็สีโอรสนะคะ ก็เลยเสียดายนะ เอามาปักไว้ ถ้าเป็นเทียนบ้านก็ไม่ค่อยได้ชำหรอกค่ะ เพราะว่าให้มันงอกกับเมล็ดไปเลยนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยค่ะ สำหรับต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวโบทจะลงในกระถางนี้ไว้นะคะ รากเดินแล้วนะคะ ปลูกได้แล้วค่ะ นี่ก็ใส่ลงไปในกระถางเลยนะคะ ก็นำร่องหน่อยนะ เดี๋ยวรากมันขาดนะคะ จากนั้นเราก็อัดให้แน่นนะคะ อัดโคนให้แน่นเลยค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้เทียนกุหลาบนะคะ มาปลูกใหม่อีกต้นหนึ่งโดยไม่ต้องทิ้งให้เสียดายนะคะ เพราะว่าเทียนกุหลาบเนี่ยดอกสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวต้นเล็กๆนี้เราก็เอาไปลงกระถางได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะโตเป็นต้นใหม่นะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการเพาะชำในน้ำนะคะสำหรับเทียนกุหลาบค่ะ
ดอกเทียนสวยๆนะคะ แล้วก็ จะสามารถโตเร็ว กว่าการเพาะเมล็ดนะคะ แช่รากสักประมาณ 1-2 สัปดาห์เนี่ยก็สามารถ มีต้นสวยๆได้นะคะ แล้วก็มีดอกก็สามารถปักชำได้นะคะ ดอกก็ยังออกเป็นปกตินะคะ
ตัวนี้ก็เป็นเทียนซ้อนสีแดงนะคะ วิธีปักชำเทียนกุหลาบสวยๆนะคะ